เพราะว่าถ้าเราพูดถึงป่าแป๋อย่างเดียวนะป่าแป๋มีเยอะนะครับทางเหนือนะครับ ที่แม่ฮ่องสอนก็มีแล้วก็ที่เชียงใหม่
หนักเยอะขึ้นและจะมีพลังหรือว่าจะไปสู่ กระบวนที่ใหญ่กว่านี้ครับขอบคุณครับขอบคุณ เหมือนว่ามันเอากฎหมายเป็นทุนที่ตั้งอยู่ แค่มันถอยก้าวออกมาเฉยๆ
ก็ยังคุยกันคนละภาษา
ข้อมูลที่ชุมชนมีอยู่ไปเจรจากับกระทรวงทรัพย์ ว่าเนี่ยชุมชนหมู่บ้านพื้นที่ถูก ทีมคือเข้าไปในชุมชนคือให้ความรู้กับชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลย เตรียมประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าป่าบ้านโฮก ทีนี้ก็มีทางคณะกรรมการ
กูดีกูกาเนี่ย ขออนุญาตนะพ่อหลวงนะ อ่า
เวอ่า โยสุพรรณบุรีนะเก็บเพลเพลกะเหรี่ยงโป อ่ามันโลทางราชจิ
เราก็มองเห็นว่าเออพื้นที่ตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เรามองเห็นชัดเจนมากก็คืออ่า
ในการซึมซับนั้นเขาได้สายพันธุ์ข้าวด้วย เขาซึมซับว่าฉันมี
นี้ก็เห็นว่าชุมชนไปช่วยกันดับไฟที่อุทยานอยู่ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนชัดเจนครับว่า องค์กรชุมชนนะครับ องค์การมหาชนพี่อัมพรแก้วหนูนะครับเชิญครับ มหาลัยราชภัฏ นครสวรรค์เชิญครับอาจารย์ครับ ผมเรียกมรพ
อาจารย์คำที่ว่า แผนที่คุ้มครองวัฒนธรรมเนี่ยคือไอแนวเส้นแดงๆนี่คืออะไรครับอาจารย์ ครับเริ่มเลยครับ
ครับขอ ขอขออนุญาตอธิบายโดยแผนที่นะครับ เส้นแดงๆที่เรา เห็นอยู่นี้ก็คือจะเกิดจากการเดินร่วมแนวเขตระหว่างชุมชนภาคประชาชนนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ภาครัฐเจ้าหน้าที่วนอุทยานนะครับ ที่ร่วมกันเดินแนวเขตเดิมทีพื้นที่ตรงนี้วนอุทยานประกาศเข้ามาในพื้นที่ข้างใน
ครับ
นะครับ แล้วก็เราก็เลยเดินร่วมกันแก้ไขปัญหาตามมติครมสามสิงหาห้าสาม
ครับ
เดินแนวเขตตรงนี้ออกมาเพื่อให้เห็นว่าพื้นที่ชุมชนกะเหรี่ยงบ้านภูเหม็นเนี่ยมีเขตพื้นที่หมู่บ้านถึงไหน
ครับผม
เพื่อให้เห็นรอบนอกที่ชัดเจนและภายในเราจะร่วมกันออกแบบจัดการพื้นที่ตามมติครมสามสิงหาห้าสาม
แล้วสำรวจแล้วเนื้อที่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ในขอบเขตเส้นสีแดงนี่ครับที่เดินสำรวจนี้อาจจะยังไม่ ถึงที่สุดนะครับ เพราะว่ายังมีบางพื้นที่ที่เรายังเข้าไม่ถึง
ยังเข้าไม่ถึง
การแก้ไขแต่ว่าโดยประมาณก็คือในพื้นที่แห่งนี้มีประมาณหมื่นกว่าไร่
หมื่นกว่าไร่ครับ
หมื่นกว่าไร่ในพื้นที่ขอบนอกเนี่ย
ครับผม
ส่วนภายในนี่ก็จะมีชุมชนภูเหม็นกลางแล้วก็ภูเหม็นบน
อ๋อ
แต่เห็นได้ว่าถ้าไปดูในแผนที่เล็กๆก็คือพื้นที่แห่งนี้จะถูกป่าสงวนประกาศทับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ครับผม
วนอุทยานประกาศทับตรงนี้ทั้งหมู่บ้านคือภูเหม็นกลางปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อืม ครับผม แล้ววันวันนั้นที่ออกสำรวจเนี่ยก็จะมี ชาวบ้านมีป่าไม้ ครับผม
ก็ในการเดินสำรวจนะครับ ก็ต้องมีตั้งแต่ ฝ่ายเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่วนอุทยาน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ แล้วก็ชุมชนนะครับ ชาวบ้านร่วมกัน
อืม ครับผม
ผู้นำแกนนำแล้วก็ทีมภาคประชาชน
ครับหลังจากนั้นก็มีการประกาศเป็นทางรัฐมนตรีไอ้รัฐ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ประกาศ
ครับผมอ่า
ก็ หลังจากที่เราเดินแนวเขตเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเตรียมข้อมูลนะครับ มาสู่เวทีการพูดคุยเพื่อเตรียมการในการประกาศเป็นพื้นที่วัฒนธรรมพิเศษ ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งทางผู้ช่วยรัฐมนตรี ทั้งผู้ว่าเวที จังหวัดอุทัยธานี คณะกรรมการ คณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินได้ร่วมกันพูดคุย แล้วก็มีแนวทางเดียวกันก็คือจะแก้ปัญหาชุมชนกะเหรี่ยงบ้านภูเหม็นตามมติครม.สามสิงหาห้าสาม ซึ่งมีทั้งผู้ว่ามีทั้งรัฐมนตรีก็ ต่างโฟกัสลงมาที่ภูเหม็นกันแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ
อ๋อ
อยากให้ภูเหม็นแก้ปัญหาด้วยมติครม.สามสิงหาห้าสามและอยากให้เป็นพื้นที่คุ้มครองวัฒนธรรมพิเศษ
ครับผม ครับผม